ไม่ต้องพุงหรอก
ได้บอลนี่แล้วยิงไปแล้ว
ฟุตบอลบ้านๆนะครับโอ้โดนทิ้งโดนทิ้ง
โอ้ยเกือบไปแล้วครับ
ในลานข้างบ้านนะครับผม
โอ้เอาครับเอาครับ
นี่
โอ้โหตอนนี้แมนยูเริ่มรวนแล้วตอนนี้โดนนำสองหนึ่งครับ
โอ้แมนยูครับผมแต่ว่า ตอนนี้แมนยูทั้งคู่ครับคนไหนเชียร์แมนยูยกมือขึ้น
อันนั้นยิงไกลเนี่ย
โอ้ยในประตูเซฟครับผมเสื้อเลอะหมดเลยครับ
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ
ฟุตบอลบันเทิงสไตล์บ้านๆ
ครับตอนนี้ยัง นำอยู่ครับอาจจะปืนใหญ่เท่านั้นยังนำอยู่ครับ
เอาแมนยูกับอาร์เซนอลครับวันนี้ครับ
ไม่ได้ครับ
อาร์เซนอลคนเดียวครับโดนไปโอ้โดนลอดดากครับผม
โอ้ยรับได้โอ้ยกัน
โอ้ยมีสไลด์ด้วยครับ
ปาปาปาไปเลยครับ ถอยถอยไปเลยไปที่ไปที่ครับ ต้นที่มาไอ้โอ้ยเกือบแล้วครับโอ้
โอ้ยเซฟได้
ย เอาแล้วครับ
ฟุตบอลบ้านๆนะครับผม
แมนยูเริ่มจะตั้งเกมไม่ได้เหมือนกันครับตอนนี้ครับ
ขอขอบ้าง
ได้บอลไปจากเท้าตอนนี้ลงแล้วครับไม่ได้ฟาวเลยครับนี่บอลนี่แล้วแล้ว
โอ้
แล้วโอ้ยดึงมาดึงมาดึงมาแล้วก็ไม่เองไม่เองเอาแล้วเอานี่
ยิงก็
อ้าวเข้าแล้วเลยเอ้ย